สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่เดอะมอลล์บางแคนะครับ ด้านหน้าของเรานั้นจะเป็นงานเทศกาลอาหารอั้มอั้มนะครับ ก็จะมีจนถึงวันที่ แปด เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ
ร้านนี้นะคะอร่อยของเขาเขานำข้าวเหนียวทานได้
แต่เดี๋ยวเราลงไปดูด้านล่างกันดีกว่า
เดียวกันเลยเขาอยู่
ว่ามีอะไรกินบ้างนี่นะครับเดอะมอลล์บางแค
รวมถึงนะคะเขายังมีเป็นรสชาติของภาคด้วยด้วย
โอ้
ซึ่งร้านนี้เป็นร้านลูกหรือว่าร้านลูกของร้านเบคอวิชนั่นเอง
โอ้ โอ้นิยม หนึ่งกล่องร้อยยี่สิบสองกล่องสองร้อยนะฮะ
วันนี้ไทยชอบมาโอซาก้าครีมพับค่ะ
นิยมพาณิชย์
มาลองชิมกันได้ซึ่งตัวต้องบอกตัวพับของเขาเป็นแป้งแบบตัวมัทฉะคัสตาร์ดค่ะรับรองได้เลยว่า
นี่ให้ดู โอ้ยด้านนี้มีแบบว่าลูกชิ้นปลานะฮะ ลูกชิ้นปลากล่องละ
อร่อยไม่เหมือนใคร และยังมีตัวที่เป็นอันนี้ชิโอะปัง
สองร้อยหกสิบ
ชิโอะปังนะวันนี้มาลองชิมความอร่อยกันได้รับรองได้เลยร้านนี้หลายๆคนทานแล้วติดอกติดใจกันนะคะมาลองชิมกันได้กับตัวครีมรับรองไม่ผิดหวังร้านอยู่ตรงหัวมุมสำหรับร้าน Make a Wish Pastry นะคะร้านอยู่ตรงบันไดเลื่อนที่จะขึ้นไปด้านบนหรือว่าตรงสตูดิโอนั่นเองอยู่ตรงข้ามกันจะได้บอกพิกัดร้านเดินถั่วลายเสือ
น่ากินเชียว ลูกชิ้นปลาปลาเส้น ปลาเส้นร้อยหนึ่ง ตอนนี้เป็นน้ำลำไยมสวนะ refill ได้จนกว่าร้านจะปิดนะครับ ด้านนี้เป็นเครื่องแกงใต้นะครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเวลาทานไปแล้วก็จะได้
มีแกงไตปลาน้ำพริกตาแดง
ความกลมกล่อมของตัวเม็ดมะม่วงหิมพานต์และถั่วลายเสือเพราะฉะนั้นลูกๆบ้านไหนนะคะยังไงลองชิมกันนะคะกับทางเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่อร่อย่และส่วนผสมของเขาคือไม่มีพวกโซเดียมหรืออะไรใดๆที่แบบว่าเป็นส่วน
หมูผัดกะปิสตอแกงส้มปลากระพงยอดมะพร้าวกุ้งเสียบแกงคั่วกระดูกหมูนี มีพริกเครื่องแกงอะไรต่างๆเยอะแยะเลยนะฮะ ไปกินขนมจีนอร่อยนะทุกคน
ผสมที่ไม่มีน้ำ
ข้างหน้านี้เป็นอาหารเหนือนะฮะ
ซื้อสามแพ็คฟรีอีกหนึ่งแพ็คจากราคาสี่ร้อยยี่สิบเหลือสามร้อย
แคบหมูล้านนา นี่ แบบมีแบบแคบ มีไส้อั่วจิ๋วไส้อั่วนะฮะมีน้ำพริกหนุ่มนะครับมีแบบว่าหมูยอ
เพราะฉะนั้นวันนี้เรียนเชิญมาชิมความอร่อยกันได้ ดีๆจากลาคอนะคะ
ไส้อั่วล้านนา
ลองชิมก่อนก็ได้นะคะไหนรสชาติของถั่วก็รสชาติลองชิมกันได้ที่เป็นถั่วมะม่วงหิมพานต์กับถั่วอะไรนี้เดี๋ยวลองไปแป๊บนึงถ้าเกิดใครมาเดี๋ยวจะแวะไปหาพี่หนิงปณิตากัน
อ๋อนี่ร้านบะหมี่มาเฟีย ตรงนี้คือ ข้างๆกับบะหมี่มาเฟียก็จะเป็น หอยจอปูแม่วันนานะครับแต่ว่าคนเต็มนะฮะ
พี่หนิงอยู่ที่ เอาไปแล้ว ได้งั้นสำหรับช่วงนี้เดี๋ยวขอแวะไปที่บูธของมอนสเตอร์ไฟต้องหรือว่าบูธของสำหรับช่วงนี้ใครที่อยู่ในงานของเราต้อนรับพี่เต้สวัสดีค่ะ
นี่นะครับ เขาก็จะมีของดีชลบุรี อ๋อถ้าเป็นหอยหอยจอก้ามปูก็เส้นละหนึ่งร้อย
ได้ค่ะ สำหรับช่วงนี้นะคะใครที่อยู่ในงาน แวะมาที่บูธของ
โอ้น่ากินมาก
ได้ค่ะเดี๋ยวพี่หนิงพี่หนิงอยู่ตรงนี้ก่อนพี่หนิงพักผ่อนก่อนไหมแล้วยังไง่ถ้าเกิดจะเดินจากเดี๋ยวหนูจะเดินไปฝั่งด้านนู้นได้นะ
ห่อหมกโคตรปูนี เป็นไงเขาจะมีแบบหอยจอก้ามปูหนึ่งเส้นห้าลูกหนึ่งร้อยบาทหอยจอกันเชียงปูหนึ่งเส้นห้าลูกก็ร้อยเจ็ดสิบนะครับ มีแบบจอปูจัมโบ้มีอะไรต่างๆนานาเนี่ยอยู่นี่เลย ราคาตามนี้ นี่อันนี้เขาจะมีแบบกุ้ง
ข้าวเหนียวที่ปู นะคะแล้วก็มีน้ำพริกมีน้ำตาหัวใจ ยังกระชุ่มกระชวยแล้วก็สวยงามไม่เป็นอายุ
อ๋อหมูกรอบหมูกรอบล้วนนะฮะ
ตอนแรกคุณแม่ตะหลิวสวิง
แม่ยังไม่จบไงแม่อย่าเพิ่งขึ้นมาสิอายุเยอะแต่ว่า
ยังดูสาวอยู่
ดูดีดูสาวเปรี้ยวอยู่
เออ
แม่อย่าเพิ่งโมโห
นี่ค่ะ
นะคะแล้วส่วนของร้านหนิงเองเนี่ยคนไหนที่ทานฮาลาลนะคะสามารถทานได้เพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นร้านหนิงกับคุณฮาน่าทัศนาวลัยนะคะไม่
ค่ะ ค่ะ
อ๋อนี่แบบว่า
กลัวเรื่องความอ้วน
เนื้อทอด
แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยนะคะเป็นสูตรที่ดีไซน์โดยคุณเชฟป้องเชฟป้องนะคะเป็นเอ่อ
เป็นลูกชิ้นเนื้อ
chef's table อยู่แล้วซึ่งร้านที่ติดกันมาเนี่ยเดอะเบอร์นะคะ
อ๋อแต่นี้ก็มีสับปะรดภูแลนะฮะ
ก็จะมีที่ sausage roll กินกับทรัฟเฟิลมายองเนส
โอ้ คนเต็มเลย
แล้วลูกค้าที่แบบซื้อประจำที่สุดเลยจะเป็น
มาน่าจะมารอ
ยำแหนมข้าวทอด secret เลยบอกเลยว่าเป็นยำแหนมสูตรที่
ผลไม้ น้ำส้มนะครับ
เหมือนกินขนมอะเหมือนกินขนมกินแล้วกรอบแล้วก็
ส้ม
แห้งในปากไม่ได้เป็นหนังปากกรอบนะคะ
โอ้ยด้านนี้กุ้งตัวใหญ่ๆทุกคน นี่ กุ้งมังกร
อ่าใช่ตัวแหนมไม่ต้องกลัวไม่มีหนังหมูนะเป็นหมูล้วนแล้วก็มี แซนด์วิชทรัฟเฟิลชีสอันนี้เดี๋ยวขอแค่โชว์หน้าร้านของเลยที่แบบว่ายังไงใหญ่ๆแล้วชอบทาน
พอพอตอนนี้ดูนี่ค่ะชิ้นนี้
อันนี้เป็นร้านขนมนะครับ
ตัวตัว secret นะคะ
โอ้น่ากินมาก
ใช่ค่ะตัวตัว grilled ham cheese sandwich นั่นเองค่ะ
เป็นแบบ เค้กต่างๆชิ้นละสี่สิบห้าบาทสามชิ้นร้อยยี่สิบบาท
แล้วเวลาทานนี้นะคะอาจจะต้องประคองตัวสักนิด๊หนึ่ง
เอ นะ น่ากินมาก
มันมันร้อนมากคุณตีเราเข้าใจมันร้อนมากเพราะว่าเพิ่งออกจากเตาเมื่อกี้
เค้กลอดช่องวัดเจดก็มีร้อยเก้าเก้า
เก้าสิบเก้าเก้าสิบแปดพี่ตีบอกรอไม่ไหวอันนี้เป็นชิ้นเล็กๆแล้วกันพี่หนิงชิ้นเล็กๆแล้วเวลาทานอย่างที่บอกให้เราบอกว่าเบารอรอรอ
อันนี้เป็นไอศครีม มีแบบไอศครีมของ ร้านเขานะฮะ อ๋อด้านนี้เป็นขนมต้มนะฮะ
นี่คือเอฟเฟกต์ที่ควันขึ้นไม่ใช่เอฟเฟกต์ใดๆทั้งสิ้นความร้อนเท่านั้นนะจ๊ะแต่อันนี้อร่อยมากอร่อยมากขนาดพี่อ้ำพี่อ้ำยังกินแล้วบอกพี่อ้ำก็ชอบพี่หนิงก็ชอบนี่
นี่ร้านขนมไทยขนมต้ม หอมมากทุกคนหอมมะพร้าว
นี่เลยค่ะอร่อยมากจริงจ้ะเพราะฉะนั้นใครที่ชอบทานตัวที่เป็น
นี่มีมะพร้าวด้านนู้นด้วย มะพร้าวต่อเสื้อ
grilled ham cheese เขาก็อันนี้ได้เลยอันนี้ เวลาที่เราทานทรัฟเฟิลกลิ่นแบบว่าตีแบบว่าอืมหอมขึ้นมาเลยแล้วก็จะอบอวลอยู่ในปากเพราะฉะนั้นใครที่ชอบทานตัว grilled ham cheese sandwich อันนี้เป็นทรัฟเฟิลด้วยนะแวะมาได้รวมถึงที่ร้านที่อ้ามีนะคะยังมีเมนูใหม่คือตัวซุป
แล้วนี่เป็นขนมหวาน อุ้ยข้าวเหนียวข้าวเหนียวทุเรียน เนี่ยขนมหวานแบบหอมมาก ข้าวเหนียว มะม่วง ข้าวเหนียวทุเรียนนะครับสองอย่างหนึ่งร้อย
สำหรับช่วงนี้นะคะมาลองชิมกันได้นะคะอีกหนึ่งเมนูรับรองได้เลยว่าอร่อยจริงๆกับตัวอร่อย
เฮ้ยเรามาดูทางนี้
ค่ะ
ด้านนี้เป็นน้ำผึ้งป่านะครับ
ค่ะ
เห็นไหม มีเขามีอุ้ยขายเป็นแบบอย่างนี้เลยอะทุกคนน่ากินมาก
แล้วก็มี mini sausage roll นะคะไส้กรอกอันนี้ไม่ต้องรอเลยอันนี้บอกเลยว่าเป็นสูตรของ
อุ้ยน่ากินมาก
chef's table นะ
นี่สี่ร้อย มีเป็นแบบเป็นหัวน้ำผึ้งมีเป็นแบบรังผึ้งอะไรอย่างเงี้ยได้นะฮะ
อย่างร้านร้านอยู่หน้าเมนก็สามารถมาอุดหนุนกันได้เลยนะคะ
เดี๋ยวขออนุญาตเดินไปด้านนี้นะพี่หญิง
ค่ะ ไป ร้านนี้หน่อยอ่ะร้าน
เขาก็จะมีแบบว่าหลายอย่าง
เดี๋ยวน้อง น้องยายเอ่อน้องพี่ใจดีแล้วเดี๋ยวรถไปข้
หรือว่าจะเป็นแบบชิ้นเล็กอย่างนี้ก็มี
อ่าของพี่มะตูมเอ๊ะที่เราคุยกันนะของพี่มะตูมแวะมาได้นะคะของพี่มะตูมมีเอ่อ
ชิ้นเล็กก็ชิ้นละเจ็ดสิบ แล้วก็มีร้านน้ำ
น้ำพริก
น้ำพริกเมื่อกี้เราเราแนะนำไปแล้ว
สูตรไม่ซ้ำจำสู้ตรไม่ได้แต่
โอ ขนมจีน
สูตรไม่
อร่อย
นะฮะ
ซ้ำจำสูตรไม่ได้นะคะบอกเลยอร่อยมาก
ได้ค่ะ
ร้านขนมจีนเขาจะมีแบบหลากหลาย
ขอบคุณนะคะกับ
ขนมจีนน้ำยาภูเก็ตนะครับเจ็ดสิบห้าบาทมีขนมจีนแกงเขียวหวานอะไรต่างๆก็จะราคาตามนี้นะฮะ
ร้านตุงสนิทด้วยรวมถึงตอนนี้ใครที่อยู่ในงานอยู่คุณอยู่กับ พี่หนิงปานิตา
เดี๋ยวสามารถมาใส่
ได้เลยค่ะพี่หนิงถ่ายได้เลยยังไงถ่ายชิ้นเนื้อก่อนที่ร้านของใช่ไหมคะไม่สนิทกับลูกชายไม่สนิทกับลูกชายเออ
ว้า ว อุ้ยด้านนี้ขนมหวานนะเห็นไหมที่เราพาไปดู ขนมหวานก็สี่สิบบาทสามอย่างร้อย
เวลาคุยกันคุยแต่เรื่องพี่สเต็กอย่างเดียว เชิญเลยขอบพระคุณนะคะที่มาอุดหนุนนะคะขอบคุณค่ะ
อุ้ยหอมมากแล้วน่ากินจัง เดี๋ยวเรามากินอันนี้เดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเราค่อยมากินสาคู
รวมถึงตอนนี้ใครที่อยู่ในงานนะคะ รวมถึงตอนนี้ทางบูธของเดอะมอลล์ของเรามาตั้งบูธแจกคูปองแล้วไปคุณสามารถไปรับคูปองส่วนลดมูลค่าหนึ่งร้อยบาทซึ่งทางเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์ของเรามามอบให้กับทุกท่านในงานนี้แต่คูปองที่ทางเดอะมอลล์แจกให้เรานั้นคุณไม่สามารถนำมาซื้อสินค้าในงานอั้มอั้มได้นะคะแต่สามารถไปซื้อได้กับเรา
กับเต้าส่วน อุ้ยมีเปลือกด้วย ว้าวลูก้า อุ้ยน่ากินมากเหลือง ชิ้นละหกสิบเก้าบาทนะครับทุกคน อ๋อถ้าเป็นแบบอย่างนู้น ถ้าเป็นแบบว่าไข่คาราเมลไข่หกสิบเก้าแต่ว่าถ้าเป็นแบบ ช็อกโกแลตอยู่ที่แปดสิบห้า ว้า ว ฝั่งด้านนี้ก็จะมีบะจางลูกละห้าสิบห้านะฮะนี่นะ
จากช่วงนี้นะคะ อีกหนึ่งร้านถัดมาใครที่อยากชิมเมนูความอร่อยจากร้านนี้ที่
เยอะ โอ้ ฝั่งด้านนี้จะเป็นแบบปูคลุกหมี่นะฮะปูคลุกหมี่อ๋อนี่ชุดละร้อยสี่สิบเก้าบาทแต่นี้กุ้ยช่ายมหานครนะครับ กุ้ยช่ายมหานครก็จะมีหลายอย่างนะกล่องละหกสิบบาท ส่วนมากเราจะชอบกินแบบเป็นอันนี้เป็นเผือกล้วนถ้ากุ้ยช่ายมหานครนะเผือกล้วนอร่อย
อันนี้เป็นโอซาก้า ชีสพับนะคะอันนี้เป็นสูตรมาจากโอซาก้าเลยได้แล้ว
อันนี้เป็นร้านลูกของทาง
โอ้ยนี่ขนมหวาน
ยังไงเรียนเชิญรวมถึงขออนุญาตร้านนี้กับร้านหมูแดงไอศครีมร้านดังจากอัมพวา
เป็นบัวลอยเศรษฐีบัวลอยเผือกกะทิ
อ่าอัน
ค่ะพี่
สดน้ำตาล
นี้ร้านร้าน
หนิง
เคี่ยวนะครับ
ดังจากที่ไหนนะคะ
อัมพวาค่ะ
อัมพวานะคะก็แวะเข้ามาทานได้ก็จะเป็นแบบ
อุ้ยน่ากินเนาะ
มี
เออเป็น
พี่หนิงเคย
มีแบบว่า
homemade
ทานไอศครีมรสหมูกระทะหรือยังคะ
มีลูกตาลมีไข่มีอะไรเงี้ยนะ ด้านนู้นก็เป็นขนมหวานอันนั้นเป็นขนมครกนะครับขนมครกแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นขนมหวาน
เขามีไอศครีมรสหมูกระทะ ไอศครีมรสหมูเด้ง
โซจูสตรอเบอรี่นะ
ชนิดอื่นๆนี่อุ้ยน่ากินไอเนี้ย
บานอฟฟี่นะคะแล้วก็
ทับทิมกรอบ เดี๋ยวเราแวะ
เป็นค็อกเทลแล้วก็มีอะโวคาโดน้ำผึ้งป่านะคะก็
แวะมากินทับทิมกรอบ เดี๋ยวขอเดินดูก่อน
ได้ค่ะ
มีหลายหลายอันมาก
อันนี้เป็นไอศครีมอัมพวาจ้าเอ้ยหนุ่มอัมพวารสชาติเป็นยังไงมาลองชิมได้ไอศครีมรสหนุ่มอัมพวาไอศครีมแตงโมพริกบวยเอ้ยมีอีกหลากหลายนะคะลองชิมกันได้ไอศครีมที่เป็นรสมะม่วง
อันนี้จะเป็นโกโก้ในตำนาน โกโก้ในตำนาน ตอนนี้เป็นขนมฟินฟินนะฮะ
อร่อยมากอ่ะใครแวะมาก็แวะมาได้เลยนะ
ร้านหมูแดงจ้าอยู่ตรงหัวมุมนี้เลย
ขนมเปี๊ยะขนมเปี๊ยะทุกคนใครอยากกินขนมเปี๊ยะนี่ขนมเปี๊ยะฟินฟิน
ขอบคุณนะคะ
หมูแดงอัมพวานะคะแวะมาได้เลยนะคะ อันนี้รสชาติดีมันสูงมาก
แต่นี่มีบ้าบินมะพร้าวอ่อนด้วยนะครับ นี่ บ้าบินมะพร้าวอ่อน เนี่ยก็จะอยู่ประมาณหกสิบห้าบาท
ขายดีกันทีเดียว
ที่เขาใช้ข้าวปูนะเพราะฉะนั้นใครที่ชอบทานลองลองดูอยากกินแบบคุณนะคะหอยจ้อปูแก้วมาอันนี้ร้านเด็ดร้านดัง
วันนี้แบบบะจ่างเยาวราชสูตรโบราณลูกละหกสิบ โอ้มีหมูกรอบด้วยหมูกรอบด้วยทุกคนดูหมูกรอบ โอ้หมูกรอบเขาน่ากินมากเลยนะ ราคา ตามนี้นะฮะ แต่นี่เป็นลูกชิ้น ว้าวลูกชิ้นสำเภา ลูกชิ้นไข่แดง ลูกชิ้นไข่ผำ น้ำจิ้ม น่ากินมาก อันนี้คือเป็นแบบหมูทอดนี่หมูทอดอะไรต่างๆนานาหมูฝอยนะฮะแบบอยากกินก็ลองแวะมาตรงนี้ได้ หมูทอดเจ๊จง ทางด้านนี้จะเป็นหมูยอ หมูยอสิบแพ็คแถมหนึ่งแพ็ค หนึ่งแพ็คร้อยยี่สิบสองแพ็คสองร้อยนะฮะ ด้านนี้เป็นขนมไข่สงขลาเจ้าดังบรรทัดทองนะครับนี่ไง ขนมไข่สงขลา ใครอยากได้ก็ลองแวะมาเดี๋ยวเราออกไปดูด้านนอกกันมีอีกฝั่ง
วันนี้แวะมาลองชิมกันได้
โอ้นี่ไอศครีมนะฮะ
มาเฟียนะคะทุกคนก็สามารถเข้ามาอุดหนุนได้จะมาดู ซองหนึ่งร้อย
ไอศครีม
ซอง
สามสิบเก้าบาท
โอ้ ขนมเปี๊ยะแม่มดงาน
ทานอยู่ก็จะเป็นรสใหม่จากตัวสไปซี่คาโบนาร่านะคะลองดูนะเส้นเขาจะมีความแข็งแรงหนึ่งระดับแต่ว่าตัวนี้ได้เลยแล้วตัวเส้นเห็นไหมจะเป็นเส้นแบบอวบ
เฮ้ยขนม อ๋อ โอ้ด้านนี้เป็นแบบ เปาจี่นะครับ
เส้นจะไม่อืดนะเวลาที่คุณตั้งทิ้งไว้ไม่อืดแต่นี่ก็ทาน
โอ้ขนม
ทานได้แต่ว่าบอก
อ้ำอ้ำ
ชอบ ให้ชิมกันตลอดทั้งวันเพราะฉะนั้นแวะมาลองชิมกันได้ค่ะ ได้ค่ะ แค่หมูหมูกระจก
แคบหมูหมูกระจกสูตรเฉพาะของร้านน่ะคือไม่เอาเนยอั่ว
อันนี้แนะนำไส้อั่วเบบี้ค่ะที่เป็นเหมือนไส้กรอกค็อกเทลอันเล็กๆเนี่ยอร่อย
โอ้อันนี้เป็นขนม
ไส้อั่ว
มาก
ขนมต้มขนมต้มขนม
เบบี้โอ้โห
ใช่มันแล้วมันจะมีความแซ่บมากกว่าไส้อั่วปกติลองชิมได้อันนี้เป็นไส้อั่วทางร้านนะคะ
ต้มแล้วก็เป็นแบบ ขนมต้ม จากบ้านแพ้วนะครับมะพร้าวบ้านแพ้ว
ลองชิมกันได้จ้า
เขาทำกันสดๆเลยด้านหลัง
พี่หนิงป้อนแฟนคลับไหม
ด้านหน้าก็ ขายอยู่
ยังไง ใครใช้ทานไส้อั่วไหมคะมาค่ะพี่หนิงป้อนหนิงป้อน
ว้าวหอมมาก หอมมะพร้าวมาก ข้างในนี้ก็จะเป็นแบบว่าหยกขนมหยกสดนะครับ
ค่ะ
นี่
ยังไงค่ะ
ขนมเปียกปูนอะไรต่างๆนานา อุ้ยชา
ชิ้นใหญ่นิดนึงชิ้นใหญ่นิดนึง
เป็นแบบโรตีชาชักต้นตำรับนะครับ นี่ชา กินวันนี้หลับพรุ่งนี้นะฮะ <laughs> ขนมเบื้องนะครับแล้วก็มีแบบขนมแบบต่างๆนานาเยอะแยะเลย นี่เขามีแบบสองไม้หนึ่งร้อย
เป็นลูกชิ้นหมูนะคะ
สุดยอด
ลูกชิ้นหมูเขาก็จะ
อ๋ออันนี้เป็นแบบขนมมันหวานญี่ปุ่นนะครับสองชิ้นแปดสิบเก้าสี่ชิ้นร้อยหกสิบ อันนี้ปลา ปลาเส้น
ใช่แล้วค่ะ ใครอยากทานว่าแม่จุนต้องบอกว่าตอนนี้เมนูที่ขายดีมากคือแกงเนื้อออสเตรเลีย
หนึ่งร้อยบาท ปลาเส้นมีรสเข้มข้นกับรสดั้งเดิมนะฮะ ด้านนี้จะเป็นขนมโอ้ขนมแบบหลากหลาย เห็นไหม ขนมมากมาย นี่ ขนมเป็นแบบเป็นแพ็คเป็นแพ็คฝั่งด้านนี้ก็มีอันนี้ก็จะมีอีกหนึ่งชิ้น ขนมหวานนะเขาจะเป็นแบบเนี้ยเค้กสุด ดังเซี่ยงไฮ้
เติมฟรีได้ทำงานอ่ะ
เอาเอา
โอ้ยทางนี้เป็นข้าวข้าวหมู
ใจอ่ะ
ข้าวหมูอบนะครับ
เพราะว่าร้านนี้ถ้าแต่คุณขึ้นมาถึงงานอั้มอั้มคุณเดินมาที่ร้าน เจ แอนจี
ว้าว
เจ แอน จี มาเติมใหม่ได้
ข้าวแต่นนะครับข้าวแต่นน้ำแตงโม
เขาเติมให้ทั้งน้ำเติมให้ทั้งเนื้อนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ชอบทานน้ำลำไยร้านนี้เป็นแบบหวานน้อยลำไยกรอบสดนะและเวลาทานก็จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดไปได้เลยรับรองได้เลยว่าอร่อยแน่นอนนะคะรวมถึงใครที่อยากลองชิมนะคะวันนี้มาซื้อแล้วบอกให้กรอบนอกกรึบ่ใน
ฉ่ำนะครับ ราคาห้าสิบเก้าบาท น่ากินมากเลย นี ขนมไข่
มาลองชิมกันได้กับร้านชิมปลาสลด
เขาทำกันสดๆเลยด้านข้าง
อย่างที่บอกพี่หนิงเป็นคนเลือก
ทำกันไม่ทันกันเลยทีเดียวนะฮะ
อาหารนะแต่พอมางานอ้ำอ้ำนี่ทานได้อร่อยอร่อย
นี่ข้าวโพดนะครับ มีข้าวโพดสดจากไร่นะมีแบบต้มแบบย่างแบบอะไรต่างๆนานา ข้าวโพดคลุกเนยก็มีนะครับ
นี่น้ำจิ้มนะน้ำจิ้มซีฟู้ด
ทางนี้เป็นขนม ขนมเปียกปูนขนมชั้นขนมตาล
อันนี้เด็กๆทานได้ด้วยเหมือนกัน
ขนมกล้วย ขนมต้มอะไรเงี้ยนะฮะ
ลองชิมนี่เลยค่ะโอ้พี่หญิงทานทั้งลูกเลยเหรอไม่โกงไม่กัดใดๆเลยนะเราเป็นดารานะคะ
เยอะแยะเลย
อร่อย
กำลังเดินกำลังมาอยู่ในงานอยู่นี่แหละ
ลูกชิ้นปั้นสดนี่เจ็ดลูกสี่สิบสิบเอ็ดลูกหกสิบ
หมูกรอบเฟรชเฟิร์สนะคะก็เป็นอีกร้านที่พี่อ้ำชอบมากแล้วก็เขาจะเป็นเม็ดแนะนำว่าใครมาทานหมูกรอบร้านนี้ขอให้เขาทำเป็นยำเส้นเล็กอ่ะอันนี้เดี๋ยวต้องให้คนอื่น
พี่อ้ำชอบมากเลย
อ๋อทางนี้แบบว่าเป็นไข่พะโล้
ทานใครทานเนื้อได้บ้างมาทานแทนหน่อย
ได้เลยค่ะทีมงานเมื่อวานเอาลองทานแล้วลองแนะนำได้
อ๋อครัวบ้านเอนะฮะ ไข่พะโล้พี่เอสองร้อยห้าสิบนี่
อันเนื้อโคขุนค่ะเป็นเนื้อโคขุนของไทยนะแต่ว่าเนื้อเขานุ่มมากไม่มีกลิ่นของตัวเนื้อเลยแต่ความอร่อยเวลาที่เคี้ยวเคี้ยวไปโดนมันอ่ะมันจะมี texture ของความเป็น้เนื้อออก
เขามีแบบหลายอย่างนะ น้ำส้มน้ำส้ม นี่มีแกง แกงส้มสองร้อยห้าสิบ ผัดพริกแกงใต ไข่พะโล้
อ่าแล้วเมนูเขาเยอะแยะมากนะคะไม่ว่าจะเป็นเนื้อทอดโคขุนเนื้อไก่วากิวนะคะ
อู้มีกุ้งมีอะไรเงี้ยนะ เนี่ยนะของกิน ว้าวเยอะมาก
ลิ้นวัวพริกแกงเนื้อ
โอ้นี่เต้าหู้
โอ้โหพี่ลินมานี่กรี๊ดแน่เลยอ่ะใช่ผมพี่ลินมาต้องกรี๊ดแน่เลยเนาะ
เต้าหู้ก้อนละหกสิบสามก้อนร้อยห้าสิบ มีเต้าหู้ดำด้วยนะเต้าหู้ดำโพธารามนะครับ
ยังไงใครที่ชอบทานแวะทาน
เต้าหู้ดำอะไรต่าง
อ่าแวะมาได้เลยนะคะ
อันนี้เนื้อทอดป้าชื่นชมอร่อยมาก
ๆทอดแล้วก็กินกับน้ำจิ้มอร่อยมาก
ฝั่งนี้มีสับปะรดภูแล
น้ำปลาหวาน
ทางด้านนี้เป็น
ร้านปานิกาน้ำปลาหวานได้เลย
หมูกรอบอ๋อมีข้าวขาหมูมีหมูกรอบอะไรเงี้ยนะ
เชียงรายนะคะมาริกาน้ำประหวานนะคะข้างหน้าก็จะมีกะปิแห้งกะปิวงกะปิแซ่บเป็นรสอาหารที่
เต็มเลย ด้านนี้เป็นขนมเปี๊ยะปิ้งนะฮะ
อร่อยมาก
สามารถทานแต่ว่าทาน
ขนมเปี๊ยะปิ้ง นี่เต็มเลย ด้านนี้จะเป็นแบบบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนนะครับ โอ้โห ราคาพิเศษหนึ่งร้อยบาทนะครับ บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อน นี่เป็นขนมไทย นี่น่ากินมาก ขนมไทยเยอะมากเลยอะที่งานอะ เห็นนะ
แล้วก็ถ้าใครชอบกิน
โอ
กุ้ง้แม่น้ำกุ้งแม่น้ำก็มานี่เลยเขาย่างกันสดๆให้ตรงนี้เลยนะคะกุ้งแม่น้ำมาพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ
ยำวุ้นเส้นโบราณทุกคน นี่ใครแบบตามหายำวุ้นเส้นโบราณลองมาแวะได้ ข้าว โอ้
คือถ้าซื้อกลับบ้านเนี่ยกลับไปเนี่ยไปขูดนิดเดียวแล้วใส่กับข้าวคลุกข้าวนะ
ห่อหมกเจ๊สีสำเพ็ง
อุ้ยโอ้ยใช่ค่ะ
นะ
นี่หมูย่างเมืองตรัง
หมูกะเพรา กะเพรา
กะเพรานะคะเดี๋ยวขอแวะฝั่งนี้นิดนึงร้านพี่เอกเอกชัยศรีวิชัยเครื่องเครื่องแกงใต้นะคะต้นตำรับนครศรีธรรมราชนะคะ
หมูย่างหมูย่างหมูย่างเมืองตรัง เนี่ยใครแบบอยากกินลองแวะมาดูได้นะทุกคน
เขาก็มีตรงนี้เนี่ยเขามีน้ำพริกให้กินฟรีด้วยนะคะ
นี่มีแบบโอ้โหมีสามตัว
ใช่แล้วค่ะ
มีวันนี้
ถึงร้านดังจากอ่าอันนี้
อ่าอันนี้ต้องไม่ต้องไปต่อคิวที่บรรทัดทองเลยนะจากบางแคไปบรรทัดทองนี่ไกลมาก
วันนี้มาได้
วันนี้ก็คือนี่ขนมไข่สงขลาเจ้าดังบรรทัดทอง
นี่คือเป็นบรรยากาศงานอั้มอั้มนะครับอั้มอั้มแฟร์เนาะก็อยู่ที่เดอะมอลล์บางแคนะครับจนถึงวันที่แปดตุลาคมนะคนเยอะมากเดี๋ยวก็จะไปเดินหาของกินบ้างแล้วนะทุกคนพาทุกคนเดินดูบรรยากาศแล้วนะครับไปเจอกันเจอกันในคลิป ถัดไปนะครับเดี๋ยวไปเดินช้อปปิ้งก่อนนะ